เชื่อกันหรือเปล่าครับว่าไอ้เรื่องเอเลี่ยนหรือว่า UFO เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องประหลาดอะไรที่คนในยุคดิจิตอลอย่างเราได้เคยประสบกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนโบราณเองเขาก็เคยเห็นกับเอเลี่ยนมาหลายครั้งเช่นกัน ที่บางครั้งซึ่งพวกมันได้มาปรากฏเนี่ยมันก็มาปรากฏแบบไม่ธรรมดาด้วยนะ แต่ว่ามาแบบสู้รบตบแปะกันบนท้องฟ้าให้มนุษย์เราได้เห็นกันเลยล่ะครับ และรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราในวันนี้เนี่ยแหละ แอดก็จะเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันพร้อมกับวิเคราะห์กันด้วยถึงสามเหตุการณ์กันเลยทีเดียวนะครับ ที่ถ้าใครอยากรู้กันแล้วเนี่ยเราก็เริ่มย้อนเวลาไปฟังกันเลยดีกว่า ตั้งแต่เมื่อ สองพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วเลยนะครับ กับเรื่องแรกฮะ โดรนสงครามโบราณที่ได้ไปปรากฏยังหลากหลายสงครามในการครองโลกของพระเจ้า Alexander มหาราชนะครับ โดยพระเจ้า Alexander มหาราชเนี่ยถ้าหากใครยังไม่รู้นะครับ ท่านก็เป็นคนอีสานไม่ใช่ละ ท่านก็เป็นคนมาซิโดเนียผู้หนึ่งนะครับ ที่ก็ได้เคยห้าวเป้งถึงขนาดว่าจะครองโลกโบราณได้ไปทั้งหมดแล้ว เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ได้ตียึดทุกเมืองฮะ คือตีตั้งแต่ทางฝั่งยุโรปเนี่ยลากมายังครึ่งค่อนเอเชีย หรือว่ามาถึงตรงที่เป็นอินเดียในปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการทำอะไรที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้นเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นการไปบุกตีมากกว่าแผนที่ที่คนยุโรปโบราณเคยเขียนไว้นะครับ คือออกไปเสี่ยงตายว่างั้นเถอะ หากแต่ว่าไอ้โปรเจกต์ในการครองโลกของพระเจ้า Alexander เนี่ยนะครับ อยู่ๆเนี่ยมันก็ได้มาหยุดลงที่อินเดียเนี่ยแหละครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยว่าทำไมท่านถึงไม่ตีไปต่อนะครับ คือบางทีก็บอกว่าท่านอาจจะป๊อต ท่านอาจจะป่วยตายเบื่อ หรือว่าทหารท่านเนี่ยอาจจะคิดถึงน้องเมียฮะ ก็เลยไม่อยากรบต่อและพาทหารกลับไปบ้านไปบีบๆนวดๆน้องเมียกันนะครับ หากแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์อีกอันหนึ่งเหมือนกันครับ ที่เขาบอกว่ามันได้ทำให้ทั้งกษัตริย์แล้วก็นักรบของท่านเนี่ยถึงกับต้องอยากถอยทัพกลับไปเลย นั่นก็คือเมื่อพระเจ้า Alexander นะครับ ท่านได้นำทัพไปตียังบริเวณแม่น้ำแห่งหนึ่งในแถบแถบอินเดียนะ ที่ก่อนเมื่อท่านจะข้ามแม่น้ำไปตีหัวเมืองต่างๆนะครับ ท่านก็เห็นว่ามันมีวัตถุอะไรบางอย่างนะครับ ไม่รู้มาปรากฏอยู่บนท้องฟ้าครับ ที่ในบันทึกเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าไอ้วัตถุนั้นนะครับ มันจะมีลักษณะเหมือนกับโล่เหล็กกลมๆใหญ่ๆอันหนึ่งนะที่รอบๆโล่นะครับ ก็จะมีดวงไฟเนี่ยวนรอบเลยครับ ลอยติดตามกองทัพของท่านมาตลอด คือลอยแบบซุ่มๆอยู่เหนือเมฆสักระยะหนึ่งนะครับ และก่อนที่เมื่อองค์กษัตริย์กับกองทัพจะได้ข้ามแม่น้ำไปเนี่ยไอ้โล่กลมๆนี่นะครับ มันก็ได้ลอยพุ่งมาทางทหารของท่านจนทำให้ช้างม้าวัวควายอะไรที่ท่านได้นำมาเนี่ยต่างตกใจกันหมดเลย ซึ่งไอ้คำว่าโล่เหล็กกลมๆใหญ่ๆเนี่ยถ้าหากคนเรายุคปัจจุบันไปมองเห็นบนท้องฟ้าก็คงจะต้องคิดว่ามันเป็น UFO ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยได้ทำให้นัก UFO วิทยานะครับเขาต่างตีความไปว่าเนี่ยเนี่ยแหละพระเจ้า Alexander จะต้องไปเจอกับวัตถุต่างดาวยุคโบราณแน่ๆเลย ซึ่ง ไอการพบโล่เหล็กลอยฟ้าครั้งนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่กองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ไปเจอมานะเพราะว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ได้มาลอยอยู่เหนือหัวท่านฮะแต่ครานี้เนี่ยมันดันมามีบทบาทในสงครามของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ด้วยซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยแอดก็ได้แปลมาจากเอกสารอิตาเลียนของผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่มีนามว่าอัลเบร์โต เฟโนริโอนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับได้นำทัพไปตีบุกเมืองไทยคือไทยนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของเลบานอนโบราณที่สะกดด้วยไม้มลายทอทหารรอเรือกะลันนะครับไม่ใช่ไทยบ้านเรานะอย่าสับสนกัน ที่ว่ากันว่าในตอนนั้นการเข้าไปตีบุกเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากมากเลยครับเนื่องจากว่าไอ้เมืองไทยที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์กำลังตีเนี่ยเขาเหมือนจะมีวิศวกรเก่งๆนะครับที่ได้ออกแบบกำแพงเมืองให้แบบเจ๋งมากในยุคนั้นเลยคือมีความสูงไปถึงสิบห้ากว่าเมตรหรือว่าประมาณตึกห้าชั้นนะครับแล้วก็หนาไปประมาณแบบเกือบสามเมตรเนี่ยที่ถ้าหากใครจะปีนนะครับมันก็ปีนขึ้นยากเพราะว่ากระไดสูงๆในยุคนั้นแบบตึกห้าชั้นเนี่ยมันก็คงจะไม่มีใช่ไหมครับและถ้าจะเจาะกำแพงพังเข้าไปเนี่ยก็ยากอีกเนื่องจากว่ามันหนามากๆเลยหรือเอาง่ายๆว่ากำแพงนี้เนี่ยมันเป็นกำแพงที่เกือบจะทำให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยต้องยอมถอนใจจากการตีเมืองนี้แล้วก็ถอยทัพกลับไปเลยครับ หากแต่ว่าในขณะเดียวกันกับที่ทางกองทัพท่านจะสิ้นหวังอยู่นั่นเอง อยู่ๆนะครับบนท้องฟ้าเนี่ยมันก็ได้เกิดความมืดมัวขึ้นครับแล้วมันก็มีวัตถุอะไรไม่รู้ประหลาดเป็นคล้ายๆกับโลกกลมๆเนี่ยลอยมาอีกแล้ว ที่ในรอบนี้นะครับไอ้วัตถุกลมๆดังกล่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้มาบินทำให้กองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ตกสะดุ้งซุ่งกระจายกันอีกนะฮะหากแต่ว่ามันได้บินเข้าไปยังเหนือกำแพงเมืองดังกล่าวครับหลังจากนั้นในบันทึกก็ได้เขียนว่ามันได้มีแสงอะไรบางอย่างเนี่ยส่องวาบออกมาจากวัตถุอันนั้นนะครับยิงเข้าไปที่กำแพงเมืองและ นั่นแหละฮะกำแพงเมืองดังกล่าวที่ว่ากันว่าหนากว่าหน้าใครบางคนนะครับมันก็ได้แตกแหลกในพริบตาเลยและนั่นแหละพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ท่านก็ไม่รอช้าเลยพอกำแพงเมืองมันได้บึ้มลงไปใช่ไหมครับท่านก็เลยเห็นโอกาสในการที่จะเข้าไปบุกเมืองไทยโดยอาศัยรูที่แตกจากกำแพงนั่นแหละครับแห่กันเข้าไปจนกระทั่งในที่สุดท่านก็ได้สามารถเข้าไปยึดเมืองไทยได้นะครับซึ่งในระหว่างที่ท่านกำลังได้ไปยึดเมืองไทยอยู่เนี่ยก็ว่ากันว่าไอ้วัตถุกลมๆดังกล่าวนะครับมันก็ยังได้ลอยอยู่ท้องฟ้าหรือคือลอยอยู่เหนือเมืองนั้นนะครับ รอจนกระทั่งท่านเนี่ยได้ตีเมืองอันนั้นจนสิ้นสุดและวัตถุลอยฟ้าเนี่ยมันก็ค่อยๆหายวับกลับไปบนท้องฟ้าครับหลังจากนั้นท้องฟ้าก็กลับมาสว่างวาววับอีกครั้งคือแบบ นี่มันคือเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่ UFO มาช่วยมนุษย์ในการทำสงครามว่างั้นเหรอที่ถ้าเป็นจริงแบบนั้นนะครับก็เท่ากับว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยท่านโกงเลยนะคือแบบอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าที่ท่านได้ตีรบเมืองต่างๆอย่างโลกโบราณจนแทบจะครองโลกได้เนี่ยท่านได้รับการช่วยเหลือจาก UFO นะครับแต่อันนี้เนี่ยแอดก็ไม่สามารถให้คำตอบกับเพื่อนๆได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วตัวแอดเองเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยกับเรื่องราวดังกล่าวอยู่ครับก็คือแล้วทำไมพระเจ้าอเล็กซานเดอร์พอเห็นอีของแปลกๆบนฟ้าไปยิงกำแพงเมืองพังปุ๊บเนี่ยท่านไม่คิดจะกลัวบ้างเลยหรือว่าเดี๋ยวของแปลกๆนั้นมันจะยิงกลับมาที่ตัวท่านบ้าง หนำซ้ำกับพากองทัพก็ไปตียังเมืองนั้นเลยนะครับ คือมันจะแปลกมากอะใช่ไหมถ้าหากเพื่อนๆเห็นของแปลกๆงั้นไปทำลายอะไรอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะถอยกลับหรือจะเข้าไปบุกต่อล่ะครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้แอดต้องถอยกลับไปหาข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาหน่อยนะครับเนื่องจากว่าไอเอกสารดังกล่าวที่มันได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO กับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับมันก็มีอยู่แค่เอกสารจากผู้เชี่ยวชาญอิตาเลียนคนนั้นเท่านั้นนะฮะแล้วถามว่าผู้เชี่ยวชาญอิตาเลียนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง UFO ที่นั่นแหละมันก็ทำให้แอดรู้สึกสองจิตสองใจเลยว่าเนี่ยเราเราจะเชื่อเรื่องอย่างนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่า UFO เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่ามันมีจริงแล้วเวลาใครต่างๆต่างตั้งตัวขึ้นมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน UFO เนี่ยเขาไปเห็นมาจากไหนเขาไปศึกษามาจากอะไรก่อนล่ะ และส่วนใหญ่คนที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับเขาก็มักจะมี bias แล้วว่า UFO เนี่ยจะต้องมีจริงนะครับก็เลยอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยพยายามจะยัดเยียดเรื่อง UFO ใส่เข้าไปในเรื่องของกษัตริย์ชื่อดังนะครับเพื่อทำให้มันดูเหมือนกับเป็นเรื่องน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะว่าเราก็มักจะเห็นใช่ไหมครับกับการที่เขามักจะใส่เรื่องราวของอภินิหารสิ่งแปลกๆต่างๆลงไปในชีวประวัติของบุคคลสำคัญมากมายเพื่อให้มันเหมือนกับเป็นเรื่องราว spin-off ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นศาสดาบางองค์กับพญางูอะไรแบบนี้นะฮะที่ถ้าถามว่าในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยท่านเคยได้แบบเหาะเหินเดินอากาศขึ้นไปบนท้องฟ้าหรือเคยลงไปเจอกับพญางูไหมนะครับมันก็ไม่มีอะไรมายืนยันนะครับแต่นั่นแหละคนก็ได้เชื่อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับการเขียนเรื่อง UFO กับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรแนวๆนั้นอีกเช่นกัน แต่ทีนี้เรามาดูกันกับอีกหนึ่งเรื่องเอเลี่ยนโบราณดีกว่าที่คราวนี้เนี่ยเอเลี่ยนตบกันเองเลยนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยก็นับว่าไม่ธรรมดามากนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกพบเห็นจากแค่คนสองคนแล้วเอามาเขียนเป็นเรื่องบอกเล่าต่อๆกันไงหากแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คนในยุคนั้นนะครับเขาได้เจอกันทั้งเมืองเลยแล้วมันก็มีหนังสือพิมพ์หลากหลายฉบับนะครับได้เอาไปตีแผ่กันอยู่อย่างหลากหลายที่ด้วยคือถ้ายุคนั้นมี Twitter นะไอ้เรื่องนี้ก็คงเป็นเทรนด์ติดอันดับหนึ่ง Twitter แล้วล่ะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการพบเห็นเอเลี่ยนยังสองเมืองฮะก็คือเมืองนูเรมเบิร์กของเยอรมันกับเมืองบาเซลของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่มันก็จะเป็นการพบเห็นแบบระยะเวลาใกล้เคียงกันไม่กี่ปีเลยล่ะโดยเริ่มต้นเรื่องมันจะมาจากที่เยอรมันก่อนนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์มันก็จะกล่าวว่าในขณะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาบนฟากฟ้าในช่วงย่ำรุ่งหรือว่าประมาณช่วงตีสี่ตีห้าของวันที่สิบสี่เมษายนในปีคศ หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ อยู่ๆเนี่ยรัศมีจากดวงอาทิตย์มันก็เกิดเห็นชัดขึ้นคือเป็นวงแหวนอยู่รอบๆดวงอาทิตย์วงใหญ่ๆถึงสองวงเลยนะครับ ที่ตรงรอบๆวงรัศมีเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นดวงอาทิตย์ใหม่ขึ้น สามถึงสี่ ดวง บวกกับว่ามันจะมีก้อนอะไรไม่รู้ลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลสีแดงสีฟ้าน่ะปรากฏขึ้นบนนภาอย่างมากมาย ซึ่งหลังจากที่ปรากฏขึ้นมาแล้วเจ้าลูกบอลเหล่านั้นเนี่ยมันก็เริ่มวิ่งชนเข้าหากันราวกับว่ามันกำลังทำการต่อสู้อะไรกันอยู่เลย ซึ่งเมื่อสู้กันไปได้สักชั่วยามหนึ่งเนี่ยมันก็ปรากฏสิ่งแปลกๆขึ้นบนท้องฟ้าอีกมากมายครับ อย่างเช่นว่าท่อนต่างๆที่มีลักษณะคล้ายๆกับไม้กางเขน หรือว่าดุ้นใหญ่ๆที่มีลักษณะคล้ายๆกับแท่งเสาเข็มนะครับ ลอยเท้งเต้งชนกันอยู่ไปมารอบๆดวงอาทิตย์จนบนท้องนภาเนี่ยได้เกิดความโกลาหลขึ้นไปหมดเลยซึ่งเมื่อหลังจากที่เจ้าสิ่งเหล่านี้ได้โรมรันพุ่งหากันไปสักพักประมาณหนึ่งชั่วยามนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับจะกระจัดกระจายออกมาจากดวงสุริยัน แล้วก็ตกลงมาจากฟากฟ้า หลังจากนั้นก็หายไปในอากาศธาตุเลยครับ ก่อนที่เหตุการณ์นี้มันจะจบลงด้วยมีวัตถุขนาดใหญ่คล้ายๆกับลูกศรสีดำนะครับ ได้วิ่งมาจากทางทิศตะวันออกแล้วก็พุ่งไปสู่ทิศตะวันตกแล้วมันก็หายวับไป หลังจากนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดเงียบขึ้นกลายเป็นวันธรรมดาครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาได้เห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมันคืออะไร คงจะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ให้คำตอบเราได้ ลงชื่อผู้แพร่ข่าว ฮันส์ เกลเซอร์ และอีกในห้าปีต่อมานะครับ เหตุการณ์คล้ายๆกันเนี่ยมันก็ได้มาเกิดอย่างเมืองบาเซลของสวิตเซอร์แลนด์ฮะ ที่ก็เกิดขึ้นในสามครั้งภายในปีเดียวเลย ก็คือสักประมาณช่วงหน้าร้อนของปี หนึ่งห้าหกหก นะครับที่นั่นน่ะเขาได้บันทึกว่าในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มในขณะที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าและเทเลทับบี้กำลังจะบอกลาเนี่ย อยู่ๆดวงอาทิตย์นะครับ มันก็ได้กลายเป็นสีแดงฮะ แล้วก็ได้เปลี่ยนให้ท้องนภาในช่วงนั้นเนี่ยมีสีแดงก่ำดังเหล้าองุ่นเลย ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้วก็พุ่งขึ้นมาใหม่ด้วยสีแดงที่ยังเหมือนเดิมนะครับ และในตอนที่ดวงอาทิตย์ได้ลอยขึ้นมาเนี่ยแหละ พวกเขานะครับก็เห็นลูกบอลอีกแล้ว มีลักษณะเหมือนกับกลมๆเล็กๆหลายลูกนะครับ ได้บินมาชนกันบนท้องฟ้ารอบๆดวงอาทิตย์อยู่สักพักหนึ่งเลย หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ลูกกลมๆดังกล่าว ก็เหมือนกับว่าจะร่วงลงจากอากาศพร้อมๆกันหมดเลย แล้วมันก็หายไปอีกแล้วฮะ โดยหลังจากที่สองเหตุการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นนะครับ มันก็ได้ทำให้ชาวเมืองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะเขาคิดว่าหรือนี่ มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่า ที่จะมาบอกเราว่าประชาชีในยุคนี้เนี่ยได้ทำบาป เราจงเลิกทำบาปซะไม่งั้นพระเจ้าจะทำลายโลกนี้เหมือนครั้งที่โนอาห์ได้โดนน้ำท่วมโลก หรือมันอาจจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังจะกลับมาแล้วก็ได้ คืออันนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ด้วยบทบาทแล้วก็มุมมองของคนยุคนั้นที่เขาได้แบบโดนศาสนาครอบงำอยู่เนี่ย พอเกิดอะไรแปลกๆที่เขาอธิบายขึ้นไม่ได้นะครับ เขาก็มักจะเอาเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยมาบอกเล่ากันหมดเลยครับ หากแต่ว่า เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในโลกดิจิตอลเนี่ยถ้าหากเราได้เจอสิ่งแบบนี้บนท้องฟ้านะเราคิดว่ามันจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นครับ คือบางกลุ่มเนี่ยก็คงจะต้องโบยไปอย่างแน่นอนใช่ไหมว่ามันต้องเป็น UFO หรือยานอวกาศอะไรที่มาห้ำหั่นกันบนท้องนภาอย่างแน่นอน แต่โดยส่วนตัวแอดที่ปกติก็ยากที่จะเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะเราก็ต้องลองไปหาคำตอบดูก่อนนะครับว่าแล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นจริงขนาดไหน มันจะมีเหตุการณ์ทางธรรมชาติอะไรที่สามารถมาอธิบายเรื่องนี้ได้หรือเปล่าคือคนโบราณเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ธรรมชาตินี่ไงก็เลยคิดว่ามันเป็นพวกเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าไปได้หรือว่าคนโบราณเนี่ยอาจจะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อแบบเอามาโกหกหรือว่าล้างสมองด้วยเหตุผลให้คนไปแบบกลับใจไปเชื่อศาสนาอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะอย่างที่ได้เกริ่นไปใช่ไหมครับว่ายุโรปในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่ศาสนาจักรเนี่ยเขาได้ครอบงำไปแทบจะทุกอย่างละจนทำให้มันมีเรื่องการนำเอาศาสนานะครับมาสร้างเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองอะไรกันเราก็เลยต้องเริ่มไปหาข้อมูลกันตั้งแต่ไอคนที่ได้นำเอาข้อมูลนี้มาเผยแพร่ที่ชื่อว่าฮันส์เกลเซอร์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นใครและเขาน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับซึ่งประวัติของชายผู้นี้เนี่ยก็คือเฮียฮันส์แกนะครับได้เป็นถึงเจ้าของของโรงพิมพ์เลยครับ ที่ประวัติของเฮียแกเนี่ยก็ดูมีความค่อนข้างน่าสงสัยอยู่นะเนื่องจากว่าเฮียแกนะครับมักจะตีพิมพ์ข่าวอะไรที่เวอร์วังอย่างเช่นว่าเดี๋ยวมีฝนตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นเลือดหรือว่าเขาเนี่ยได้ไปพบกับองุ่นที่สามารถมีหนวดงอกออกมาได้ก็คือจะเป็นข่าวแนวๆแบบ clickbait อะไรของสมัยนี้เนี่ยแหละนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้มีผู้คนบางกลุ่มเนี่ยได้มองว่าการที่เฮียฮันส์แกมักจะหาข่าวแปลกๆข่าวเวอร์วังอะไรแบบนี้มาเขียนในหนังสือแกนะครับอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเฮียแกเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ไงแกก็อยากให้หนังสือของแกขายดีนะครับดังนั้นเองแกก็เลยพยายามไปสรรหาเรื่องอะไรแปลกๆพวกนี้แหละที่อาจจะเป็นการแต่งเองของเฮียแกก็ได้มาเขียนลงไปในหนังสือพวกนี้นะครับเพื่อให้หนังสือของเฮียแกขายดี แต่ถ้าว่าหลังๆมาเนี่ยมันก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้ออกมาสนับสนุนเรื่องที่เฮียฮันส์แกได้เขียนเป็นหนังสือนะว่าหลายๆเรื่องที่ได้ปรากฏมานะครับมันก็ได้เกิดขึ้นจริงบนโลกเรานะอย่างเช่นว่าไอ้เรื่องที่องุ่นเนี่ยมันมีหนวดออกมานะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะของเชื้อราตัวหนึ่งนะที่มันจะสามารถงอกออกมาจากองุ่นได้ในตอนที่องุ่นเนี่ยถูกปลูกในที่ที่ชื้นมากนะครับหรือว่าไอ้การที่ฝนตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นเลือดเนี่ยเอาจริงๆปัจจุบันนะครับมันก็มีให้เห็นอยู่ตามหลากหลายท้องที่นะก็คือเป็นฝนที่เกิดจากมลภาวะหรือว่าอาจจะเป็นเศษฝุ่นเศษดินอะไรที่ขึ้นไปปะปนกับก้อนเมฆอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของเหล็กที่หมุนคืนรูปตัวเองได้อย่างเหล็กไหลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องโม้นะครับเพราะว่าในทุกวันนี้เนี่ยเราก็ได้พบแล้วว่ามันมีโลหะชนิดหนึ่งที่ชื่อว่านิทินอลไทเทเนียมเนี่ยซึ่งไม่ว่าใครจะไปทำอะไรมันบิดให้มันเสียรูปขนาดไหนนะครับมันก็จะวกกลับมาอยู่ในรูปเดิมได้หมดเลยจนกระทั่งแว่นตาออปตัสเนี่ยเขาก็ได้นำเอาเหล็กชนิดนี้นี่แหละไปทำเป็นตัวแว่นใหม่ที่มีนามของรุ่นว่า Hoover ส งจุดศูนย์ นะครับซึ่งขาแว่นเนี่ยมันก็ทำมาจากเหล็กชนิดนี้เนี่ยแหละที่ก็เรียวบางเอาดากมาทับยังไงก็ไม่เสียรูปหรือว่าเกมเมอร์คนไหนที่มักจะมีนิสัยหัวร้อนเล่นเกมแพ้แล้วปาแว่นทิ้งเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแว่นเนี่ยมันจะพังเพราะว่าเมื่อเหล็กมันงอแล้วมันก็สามารถกลับมาคืนรูปได้แบบกวนตีนมากเลยฮะซึ่งถ้าหากใครอยากลองว่าไอ้โลหะชนิดนี้เนี่ยมันจะคืนรูปได้ดังเหล็กไหลจริงๆหรือเปล่านะครับก็ลองไปสอยมาใช้กันดูครับโดยการกดเข้าไปที่ลิงก์ข้างใต้คำบรรยายนี่เลยแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด FNDiary ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ได้แสดงให้เห็นว่าเรื่องที่เฮียฮันส์แกได้ตีพิมพ์ออกมาในหนังสือนะครับมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องตอแหลอะไรเวอร์วังกันไป หากแต่ว่า นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถหาเหตุผลอะไรมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการพบเห็น UFO ตบตีกันบนท้องฟ้าที่เฮียฮันส์แกเนี่ยได้เขียนไปได้นะครับมีแต่การให้สมมุติฐานเท่านั้นครับว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าปรากฏการณ์ที่ทุกคนได้เห็นอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า Sun Dog นะครับที่ตอนแรกแอดได้ยินมาเนี่ยแอดก็งงมากเลยนะว่าอะไร Sun Dog คือเราเคยได้ยินแต่ Sudog นะฮะเราก็เลยลองไป search หาดู แล้วก็พบว่าไอ้ปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า Sun Dog เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์ในตอนที่แผ่ออกมาเนี่ยแผ่หรือว่าส่องนะในตอนที่ส่องออกมานะครับมันได้ไปกระทบกับสิ่งต่างๆบนชั้นบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นพวกเกล็ดน้ำแข็งหรือว่าอะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นนะครับหลังจากนั้นมันก็สะท้อนวุ้งวังไปมาที่บางอันเนี่ยก็สว่างราวกับว่ามันเป็นดวงอาทิตย์อีกดวงที่ได้ปรากฏขึ้นมาเลยนะครับซึ่งไอ้ดวงอาทิตย์เหล่านี้เนี่ยเวลามันมาปรากฏตัวแล้วใช่ไหมมันก็จะตามตามอยู่ตามดวงอาทิตย์ดวงหลักเนี่ยแหละจนทำให้คนเขามองเห็นเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์มันเป็นสุดอกนายพรานนะครับที่ก็ได้ตามนายพรานต้อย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 ไงดังนั้นเองนะครับเขาก็เลยได้เรียกเหตุการณ์นี้ว่า Sun Dog หรือว่าสุนัขที่ตามตูดนายพรานนั่นแหละโอ้ยคนโบราณนี่ก็ช่างคิดเนอะซึ่งไอเหตุการณ์ Sun Dog ดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันมักจะพบเห็นได้ในโซนซีกโลกเหนือๆก็คือโซนบริเวณที่มีความหนาวๆนะฮะและช่วงเวลาที่มันปรากฏก็คือช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ใกล้ๆขอบฟ้าครับก็คือช่วงย่ำรุ่งหรือว่าช่วงโพลเพลเนี่ยแหละที่เมื่อฟังมาแบบนี้เนี่ยมันก็ดูใกล้เคียงกันกับเหตุการณ์ที่คนโบราณเขาได้เจอมากเลยใช่ไหมครับคืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในยุคโบราณนั้นเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ Sun Dog จริงๆครับแอดก็เลยได้ลองไปหาภาพถ่ายในยุคปัจจุบันมาดูนะครับว่าเวลามันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ลองเอามาเทียบกับภาพวาดในยุคโบราณดูนะครับแล้วปรากฏว่าเออมันก็คล้ายๆกันจริงๆนะคือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่มองหน้าจออยู่เนี่ยก็จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่ามันได้มีแสงอะไรวาบๆขึ้นมาใกล้ๆกับดวงอาทิตย์ราวกับว่ามันเป็นดวงอาทิตย์ดวงที่สองดวงที่สามได้ปรากฏขึ้นมาเลยนะครับ หากแต่ว่า มันก็ยังไม่มีภาพถ่ายอันไหนเลยที่ก็มีลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลกลมๆที่ได้มาสู้กันบนท้องฟ้าหรือว่าเป็นกางเขนหรือเสาเข็มดุ้นใหญ่ๆนะครับมาตบตีสู้กันซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ปรากฏการณ์นี้นะครับมันมีความซับซ้อนขนาดไหนคือมันอาจจะสะท้อนวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งไปจนกระทั่งเห็นเป็นลูกบอลกลมๆแบบอีกหลายลูกก็ได้ไงแล้วคนโบราณด้วยความที่เขาไม่เข้าใจนะครับเขาก็ วาดไปตามที่เขาพอจะนึกเห็นแบบนั้นแหละหรือมันอาจจะเป็นไปได้อีกอย่างครับว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากพวกมันลงแมลงอะไรที่มันมาบินฉวัดเฉวียนในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าซึ่งเรื่องจริงมันจะเป็นยังไงอันนี้แอดก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับเพราะว่าไอ้คนโบราณที่เขาได้เห็นเหตุการณ์นั้นจริงๆเนี่ยเขาก็ตายกันไปหมดแล้วหรือว่าภาพวาดที่เขาได้หลงเหลือมานะครับมันก็จะเป็นภาพวาดค่อนข้างแนวแอบสแตรกนามประธรรมมองไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับเรื่องต่อมาเลยดีกว่าที่รอบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเกิดขึ้นมาใกล้ๆกับบ้านเรามากเลยนั่นก็คือเหตุการณ์ UFO ที่ได้มาปรากฏขึ้นยังทั่วน่านฟ้าของอาณาจักรเกาหลีกันเลยนะครับที่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับแอดเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องราวของ UFO ต่างดาวอะไรกันเนี่ยเราก็มักจะมีภาพว่ามันจะเป็นเรื่องของพวกฝรั่งหัวทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ หากแต่ว่าในครั้งนี้เองเนี่ยมันดันเป็นถึงประเทศที่เราไม่เคยได้ยินเรื่อง UFO กันเท่าไหร่อย่างเกาหลีแล้วประเด็นก็คือมันดันมาจากเกาหลีในยุคโบราณด้วยนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้นะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ได้ถูกบันทึกอยู่ในเอกสารโบราณของวังด้วยครับหรือว่าพงศาวดารอะไรกันหรือเปล่าแอดเรียกไม่ถูกนะคือมันจะเป็นเอกสารที่เขาเนี่ยจะจดเก็บเรื่องราวทุกอย่างขององค์กษัตริย์หรือว่าบ้านเมืองเอาไว้นะครับตั้งแต่ว่าดินฟ้าอากาศในวันนั้นเป็นยังไงช่วงนี้มีการรบกับเมืองไหนบ้างหรือว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันได้มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งก็ทำให้เอกสารนี้เนี่ยมันเป็นเอกสารที่ค่อนข้างน่าเชื่อถืออยู่นะครับเพราะถ้าใครไปเขียนเรื่องอะไรซี้ซั้วลงในเอกสารเนี่ยหัวของ ไอ อี ผู้นั้นก็อาจจะหลุดได้ใช่ไหมครับโดยไอเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลากหลายที่ยังจังหวัดคังวอนที่มันจะอยู่ยังประเทศเกาหลีใต้ในโซนที่ติดๆกับเกาหลีเหนือในปัจจุบันนะครับซึ่งว่ากันว่าสักประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า เนี่ยในตอนเช้านะครับพวกเขาจะพบเห็นกับท้องฟ้าที่สดใสธรรมดาเลยเนี่ยหากแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปสักประมาณน่าจะเก้าโมงเช้านะ อยู่ๆนะครับมันก็ได้เกิดเสียงประหลาดขึ้นจากท้องฟ้าครับที่ก็ดังกึกก้องเหมือนดังอสุนิบาตเลยตูมตามลงมาราวกับว่าสวรรค์และแผ่นดินโลกจะทลายอะไรแบบนั้นนะครับที่เมื่อทุกคนได้เหงียนนะเหงียนนะแหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับพวกเขาก็เห็นกับวัตถุขนาดใหญ่ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับอ่างล้างมือโบราณนะครับได้ลอยอยู่ทางทิศเหนือมุ่งหน้าลงสู่ทิศใต้ครับด้วยความเร็วที่เปรียบดั่งศรจากคันธนูเลยซึ่งไอระหว่างที่อ่างล้างมือคันบิ๊กเนี่ยมันได้บินไปนะครับ บางที่เนี่ยก็เห็นว่าตรงตัวของอ่างล้างมือน่ะมันสามารถเปลี่ยนสีได้ครับคือเปลี่ยนเป็นสีฟ้าบ้างแดงบ้างหรือบ้างก็บอกว่ามันจะมีแสงแบบแลบๆแป๊บๆโผล่ออกมาจากบริเวณรอบๆเจ้าอ่างล้างมือนั่นด้วย หรือก็จะมีพลังชี่ที่ได้ผุดออกมาจากอ่างล้างมือที่ถ้าตีความเป็นภาษายุคปัจจุบันไอ้พลังชี่นี่ก็น่าจะหมายถึงพวกควันอะไรอย่างนี้ละมั้ง โดยไอ้การปรากฏตัวของอ่างล้างมือเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงปลายฝั่งหนึ่งของไอ้จังหวัดคังวอนเนี่ยไปยังอีกฟากเลยไปสุดลงอย่างที่เมืองยังยังอย่างช่วงประมาณเวลาบ่ายหนึ่งนะครับ ที่เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นก้อนเมฆสีขาวแล้วก็ได้ล่องลอยหายขึ้นไปบนท้องฟ้าครับคือมันมาปรากฏตัวนานมากเลยนะตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันบ่ายหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าว่า เรื่องราวมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าสักประมาณช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยมันก็ได้มีการบันทึกอีกแล้วว่ามีสิ่งประหลาดได้เกิดขึ้นบนท้องฟ้ายังแถบซอนชอนนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณประเทศเกาหลีเหนือตอนใต้ๆนะที่ไอการปรากฏตัวครั้งนี้เนี่ยเขาได้เล่าว่าอยู่ๆนะครับบนท้องฟ้าเนี่ยก็ได้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นแล้วมันก็มีก้อนไฟที่ลักษณะคล้ายๆกับก้อนฟางใหญ่ๆนะซึ่งอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนโบราณก็จะสื่อถึงอะไรนะได้ร่วงลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันไหลตามน้ำตกเลยก่อนที่ไอ้เจ้าก้อนเหล่านี้เนี่ยจะวิ่งกลับไปที่ประตูสวรรค์ซึ่งได้เปิดอยู่ซึ่งเช่นเคยครับไอ้ประตูสวรรค์เนี่ยแอดก็ไม่เข้าใจว่าคนโบราณเขาตั้งใจจะสื่ออะไร แต่ถ้าว่าอันนี้ถ้าใครอ่านภาษาเกาหลีออกนะครับก็สามารถไปอ่านเอกสารตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมีเขียนอยู่ในเว็บไซต์ทางการของรัฐบาลเขาเลยนะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า sillok dot history dot go dot kr นะครับถ้าใครไปอ่านมาแล้วเนี่ยก็มาพิมพ์คอมเมนต์บอกแอดด้วยแล้วกันว่ามันแปลตีความว่ายังไงนะครับผมเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างหาข้อมูลยากมากเลยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่มันดันเป็นภาษาเกาหลีด้วยไงที่เราอ่านไม่ออกเอกสารอะไรที่มันพอจะแปลเป็นภาษาฝรั่งที่แอดพอรู้ได้เนี่ยมันก็มีน้อยมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจแนวประหลาดๆแบบนี้และอยากให้แอดมาเล่าอีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาบอกได้ที่คำบรรยายด้านล่างเลยนะครับผมและถ้าเรื่องไหนสนใจจริงๆเนี่ยแอดจะเอามาเล่าให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย